เนี่ยเนี่ยรู้ว่าสายยาเขาตายไหม
ฮะ ว่า
เนี่ย
นี่
ไอ้หนุ่มไอ้นั่น
ไอ้หนุ่มเสเพ ดีเจเสรภูมิ
กับไอ้นั่นไอ้หนุ่มร้อยเกินสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ย ดีเจหนุ่มเสรภูมิ
โอ้ ไอ้ย่าวะ
อ่ะ
ตีนตีนระเบิด เจ้าขับจังเลยมันตีนระเบิดขับรถน่ะ
เออเอา
เดี๋ยวนะครับเอาตอนนี้นึงก็คือวันจันทร์อังคารนี้เนี่ยภารกิจที่ผมลงมานี่คือผมมาสำรวจตลาดกาแฟซึ่งเป็นจุดที่เขาจะได้จะจะได้สำรวจมันจบแต่ว่าหนึ่งในหันก็คือจะได้ สาวแดงเนี่ยให้เราไปประสานงานแต่ละเมืองละเมืองละเมือง โดยเขาที่รู้จักกันเป็นขึ้นวิทยุแล้ว แล้วก็จะไปเช่าเวลามีเวลามากเท่าไหร่เอามา เหมาได้เหมา แล้วก็สิ่งที่เราจะลงก็คือ มีกาแฟสบายกับปุ๋ย แล้วก็บริษัทพัดโกก็เรามีดีเจ บ่าวเพชรเพชรกันก่อน
เป็นเรา
นั่นแหละ ถ้าเราเหมาได้มันจะไม่ได้มีแต่เพชรเมืองลาว มันจะมีละดีเจผุดขึ้นมาในบริษัทพัดโก
เยอะแยะกับได้อยู่นี่
ครับผมแล้วก็คนตัดต่อจะไม่ได้สีเฮ็ดให้เพราะเราอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากนะมา ถ้ามันมีการเหมาเวลายังยังทีไล่เนี่ยมีอยู่ท่าแตกหรือไม่
เอ้ยก็ไปไหนอยู่แล้วไปไหน
ถ้าถ้าแตงถ้าแตงมีเจ็ดพี่เสตอนนี้บอกว่ามีเจ็ดชั่วโมงลำพังดีเจเราเนี่ยพอพอดอก เพราะฉะนั้นแล้วทำมาเลยแล้วให้พี่เสตัดต่อให้ ทำออกมาแล้วก็พี่เสจะส่งแท็กไปให้ผมแล้วผมจะไปประกอบเองนะครับแต่รายการปุ๋ยของอาจารย์ต้องใช้ผมจะให้เป็นหมอลำเรืองให้ผู้ตอบฟังยังมือแรงผมจะพยายามเอาช่วงบ่ายแรงแล้วก็ให้เพื่อนฟังหมอลำเรืองต่อก่อนให้ติ๊กให้ติ๊กหมอลำเรืองต่อก่อนเป็นเรื่องเป็นราวบ่ให้เปิดเพลงเพราะปุ๋ยมันไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บแล้วจะซื้อปั๊บมันต้องฟังแล้วมันติดโลโก้ ครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อาจารย์เป็นหมอลำเรื่องต่อก่อน
ครับมันเป็นดีเจเฉยๆในช่วงหมอลำหมอลำหมอลำเป็นหมอลำ
แล้วที่ไปเป็นพระเอกหมอลำเรื่องต่อก่อน
ไปไปสักวันได้เก่งแค่ไหนลำก่อน
หมอลำเรื่องหมอลำเรื่องต่อก่อนหน่วยบานประตูมันสิเปิดได้ก่อน
ครับก็ดีเจผู้หญิงเราก็จะมีน้องน้องแดงนี่แหละนะครับหรือน้องกระแตช่วยนะครับฝากติดตามนั้นด้วยครับดูขึ้นแขวนใหญ่เด้อ ขึ้นแขวนใหญ่ขึ้นร้อยจุดเจ็ดศูนย์ นะก็ซื้อดีเจยังกว่าว่าออกกระแตบันดง
แต่บันดง
อันนี้เป็นชื่อใหม่
ที่ยังก่อน
กระแตบันดงครับ
อุ้ยซื้อของกับผมเลย
กลับมาที่ไหน
ผมกล้องตัวหน่อยบันหน้า
ดีขึ้นกันครับหนึ่งเขาห้อนๆใส่กล้องเขาน้อยแล้วกับไม่ทำคนกระแต
ไปว่าที่นะ
มาอย่างผู้เฒ่าเลย
เป็นเป็นหอกเป็นยาก็ต้องก้มใช่ก็ต้องมา
เออว่ะ
แต่เราก็ฟ้องมันอีหลีเนาะ
อาจารย์
พูดมาขอคารวะ
เอาเอาเอา
โอ้ยยังต้องมีเดียวไม่
เ
ผู้ใดถือเด็กเด้อ ไหน
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นทีมผู้บริหาร แต่ถ้าพอเป็นทีมผู้บริหารแบบจะมีลูกไม้จะร้ายก็นี่ถ้าจะมีแบบพอไม่เห็นลูกค้าลูกที่จะเยอะเต็มเลยกับสังสรรค์เลยแรงครับแต่ไม่ใช่ว่าสังสรรค์แบบเมานะแบบกินของเราแล้วเนี่ย
เราตั้งนี่ก็
อาจารย์ครับและทุกท่านนะครับผมขอฝากน้องด้วยนะ เพราะว่าน้องก็จะช่วยงานเราได้เยอะอยู่ในเรื่องการโปรโมท
ขันฝากผมเลยสบาย
นะครับ
ขันฝากผมนี่สบายเลย
ว่ายังไงว่ายังไง
เรื่องความปลอดภัย
เรื่องความปลอดภัยสบาย
ผมมีเลยผมมีเลยอ่ะ
ว่ามีอีหยังเขามาตรวจ
ฟังแต่ว่าขอด้วยขอเลยเนาะ
แม่งมีแม่งวันจะบ่ให้ไก่เลย นี่กล้องเขาหน่อยแล้วนะครับที่เขาไป
ไม่จะมี ก็น้องเขาเข้ามาอยู่ในในในระบบของโกไดมอนด์บริษัทอีกบริษัทหนึ่งแต่ว่าน้องก็สามารถมาทำบริษัทพัดโกได้หรือการชี้นำแนะนำแนวทางเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรได้เขาก็เขาก็อยู่ในระบบของรัฐในเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรที่ยังก่อนเกี่ยวกับเนี่ย ปลูกฝัง เนี่ยเขาอยู่ในรายการของรัฐเกี่ยวกับเกษตรกรอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยบอกว่าเผื่อน้องมานั่งกินกาแฟมาทำรายงานตากแอร์มาช่วยงานอะไรก็ฝากด้วยนะครับฝากน้อง
มาได้มาได้ปรึกษาเลย
ครับเพื่อมันจะได้
ฝากที่ซื้อไหน
ก่อน ก่อนที่เขามาโทรบอกก่อน ก่อนที่เขามาโทรบอกก่อน
ว่าสิมาจากเทศก่อน
เออเพราะว่ามาต้อนรับ
นี่แหละเขาว่าลงเข้าคนตาแมว
ไอ้ผมมีข้อสงสัยครับกับบริษัทผมมีข้อสงสัยกับบริษัทของเรา
ลูกแดง
ขออนุญาตนะครับไอ้สีอาจารย์ผมมีข้อสงสัยกับบริษัทของเราตอบคำถามให้ผมดังๆสักทีว่าเขาสาว่าพี่เสมีเมียน้อยที่เซกองมันถูกต้องไหม
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
นี่บอก
เพี้ยครับ
แม่ผมตอบว่า
แกไม่มีไม่มี
สุย
สุยอยู่ที่ไหนครับ
มาแต่
ทำแต่เซกองแล้วมั้ง
หน้าหน้าแดงคือ
โมแมนโมแมนโมแมนนี่นี่ถามถามยอดนี่
ผมแก่ข่าวเด้อ
ยังไง
เอาเนาะเพิ่นก็เลยมีเมียน้อยหรอกครับ
อืม
ยังเดิมอยู่
เมียก็บอกไง
เนี่ยหน่อยค่ะเลี้ยงเขาทำกัน
เออเมียตัวไง
วันนี้เละเลยนะพี่ วันนี้เรียก
อย่าว่าไปโลโลเลเล
เฮ้ยความจริงเดี๋ยวมันประกาศเอง มันบ่มีความจริงมันก็เป็นที่แค่ข่าว
เป็นอย่างอันบ้านให้จังหวะแล้วมีเมีย
เออไปยังครับ
แสดงว่าเรามีเมียอยู่แล้ว
เออ
หรือเราเป็นโสดเลยนี่
กันย้อนว่ามีผู้เดียว กันมีเมียหลายกับมีเมียหลาย
เอาเลยเลย
มีหน่อยเดียว มีหน่อยเดียว
เอาเลยครับเลย
เอาก่อนเอาก่อน
เอาเส้นเส้นเส้น
เอาฟังฟังตรงนี้
ได้เลยใช่
เดี๋ยวกาแฟที่เขามาอีกสี่ร้อยห่อ
ใช่กาแฟ
สี่ร้อยห่อหรือสี่ร้อยลังสี่ร้อยห่อ
กาแฟสบาย
กาแฟไวเอ็มคอฟฟี่โก
โอ้ เพราะว่ากาแฟสบายดิ
มันก็ที่มีส่วนหนึ่งแบ่งให้บางให้ไปนั่ง ในสวรรค์เขต
หมอลำ
กาแฟสองแก้ว
หน้าแก้วแล้ว เอาเพื่อให้เปิดโป้ว่างั้นน่ะ นี่นี่นี่ผู้เปิดโป้เนี่ย
มันมีอยู่บ่มาถามมันมีอยู่บ่
เอาจับแก็บ
น้องบัว
เอาจับแก็บ
สี่ล่าง
สี่ล่าง
เอาเดี๋ยวเอา
ใช่
นะ
เรื่องห้อง
ผู้จะซื้อของเพื่อนหลายแล้วเนี่ย
แต่ว่าก็เอามาทีละหน่อยหน่อยนะ ค่อย
คือกินเบียร์
ไป
หลายเบียร์แซ่บไปฮะ
แค่นั้นมาดิแจ้งแจ้งหมอ
หาซีอยู่นี่
จะเอาอะไรนี่
สามแก้ว
นี่
อันนี้
เอาใหญ่ไปเลย
เอาปูเข้าบ่มี
ภาษีเลย
อันนี้ของแม่มี่หัน
เขาก่อยมีแล้ว
สองกล่องผมบอกตัวสองแก๊ส
มีแต่เอาคว้าแต่หาห่อเท่านั้นได้พอเข้ามาแต่ก็ขอ
รถที่พื้นเกือบว่าแต่
ว่าหูอะไรมูเจ้าต้องซื้อให้ไว้บ่ค่อยมา
บ่เขาซื้อคนแล้วกินยา
เนี่ยเนี่ยไม่มีอำนาจพูดร้านหน่อย
พี่เด้อผู้ยืนอยู่พี่เด้อ
มื่อนี้เนี่ยคือแฟรนไชส์หนึ่งแถมเขาก็กินสอง
เออให้จะซื้อไปใช้หนึ่ง
ถ้าซื้อสองหลังคะแนนแถมเขาก็กินหนึ่งเหมือน
นี่นี่นี่ถ้าลูกซื้อ แฟรนไชส์หนึ่งแบบนี้หนึ่งสอง
เอาใส่ลูกไปใส่เหรอเฮ้ยคนต่อแสดงก็อยู่เก่า
นะ วันอังคารน่าจะถึง
ใช่
โอ้ด้วย
โอ้ยบอกจับรางวัลจับรางวัลจับรางวัล
คนนี้จับรางวัลทีมงานกาแฟไว้อยู่
เขามี
อันนี้มัน
ใหญ่กว่าปีแบบเดียว
สี่ร้อยห่อ
ได้มานี่แล้ว
แบบนี้นี่มีแต่สองล้านสองล้าน
ได้เดี๋ยว
สี่แสนสี่สิบห้าพัน ชุดแบบนี้นี่มันบ่มีเวลาบ่มีโอกาสที่ได้ชุดแบบนี้ อันนี้เป็นวันเกิดซื้อเท่านั้นเราเป็นแก๊ส
งานอยู่กับ
บ้านแม่บ่แล้ว
บอกว่าการอยู่
ป้าป้าป้า
บ่ได้ใส่
แล้วได้เศร้า
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอน
<laughs>
ไม่ได้ก่อน
ที่บอกเยอะนี่เขาออกข้างที่เดี๋ยวมันเกิน
นี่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 อันนี้คนแรกของข่อยได้เลยอันนี้คนแรกของข่อยเลย
มันสามารถปรุงมีเงินเดือนหรือไม่มีเงินเดือนเลย
หมดหมดไปดีกว่า
เขายังมีสิบปีมาหาหาเงินเดือนว่าเราอยู่
ที่แรก
รีนวันรีนวัน
ที่แรกว่าให้ตั้งเลยหรอกบอกไปบอกมาเป็นเซี่ยวกันว่าท่านว่าเอาตั้งได้ป่ะนี่
เอาออกสอบกันแล้ว
เออไปไปก็รอดได้ป่ะนี่เซี่ยว
เลี้ยงกินมาอย่าง
โอ้
เออมันยอดไปต้องเงียบที่เสีย
กันด้วย
อะไรเนี่ยหยอดหยอดนี่หยอดได้
ห่วยห่วย
ให้เป็นพิเศษนะ
ว่า
เกลือเกลือไม่รู้
สมเด็จเทียนนี่เนาะน้ำมันที่ตอบที่ตอบ
ยอดนี่มันมาสู่ตัวนี้พอวิ่งแล้วโอนไป
มามา
ลงเบียร์ยอมเลย
เอาเอาเอาดีดีหูจังเด้อแง่แง่แง่
หลังใช่แล้ว
มาดูดู
จวดจวดโอ้ยเอาดิมันนี่โชคมาเนี่ย
เยี่ยมกันสวัสดิ์
เออมันว่ามันทางด้วยมาแบบนั้นคนนั้นไม้เลยบอก
อ๋อผู้นี่ผู้คนจริงมา
มีไม้คนนั้นไม้ดีกว่าเออ
ซึ่งนั่นของเราคงแล้ว
โลกก่อน
อ๋ออันนี้เห็นได้เห็นแล้วมันจะแข็งเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็มา
เลี้ยงบอก
ใส่เดี๋ยวเลี้ยง
สู้ยัง
เพชรที่ซื้ออะไร
แข่งกันแค่เลี้ยงสวรรค์
เป็นเสียงเรียกสวัสดี
นี่เนี่ยเพื่อนคุณนาเจ้าแล้วมาร้อง
ต้องใส่เย็นกันเดี๋ยว
เออเอาดีกว่าเอาเลย
จะได้รู้ได้วันนี้
เออสองแสนแม่นะสองแสนเปิดเปิดแม่เลย
อยู่ใส่เรียนอยู่ใส่โรงเรียนไหนบอกเดี๋ยว
อันนี้คนพ่ออันนี้ก็เกิน
ก็คือของแม่
โรงเรียน
อันนี้ก็สองสองอันนี้ก็เกิน
อันนี้ก็เกินอันนี้ก็เกิน
โอ้ยเราเกินใส่
งั้นอันนี้ก็เกินเมืองเก่า
อันนี้ก็เกินเมืองเก่าเลย
เมืองเก่าเมืองเก่าคนโทษ
มอสอก็เกินก็อะไรไม่รู้แบบรู้หรอโอ้ยแม่นะเขาแม่หรอโอ้ยแม่บอกแม่
เอามาเซฟพี่ไงพี่ไง
มันก็มันจะแพงบอกเออมันจะแพงกว่านี้ทางมั่วเจ้ากันหมดเพื่อนอยู่ไหน
โอ้ยอะไรไปแล้ว
เอาไปเอาพี่โน่กันดิ
ไปรถสมว่าทางมันเลยเออ คณะหมอลำเลือก
ทางไหนได้เมื่อบานมันมานั่งไปอยู่ตามมือเนี่ย
ตอนนั้นตอนจะไปตอนนั้นบอก
จะได้เนี่ยไอ้ป่าบวงไม่ได้มาว่ะป่าบวงไหนไปไหน
กว้างไทย
เลยเลยเลย
เราเป็นรถหุ่น
อาจารย์ อาจารย์ตอนนี้ผมรับวงมาฤดูกาลตอนนี้มันช่วงปิดปิดวงผมกำลังสีแลนหาหมอลำเดิมต่อก่อนที่งานมันเลยนะเขามานำเสนอเขาสิ่งนี้กาแฟเป็นบล็อกนะ
แล้วอาบน้ำเราลงแม่เราอาบน้ำมีเรื่องของวันอ่า
อยากให้ผมทำเขาก็ลำไหนหรอ
แนะนำของมาให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ผมนี่ญาติพี่น้องผมบ่ลำบ่เป็นแต่ผมคนเดียว
เอาวงไหม
พอดีมัน
ที่นี่ผมเห็นมาคาดว่าผมต้องเบิ่งว่างานเขาหลายบอเขาต้องเสนองานของผมเนี่ยเพราะไม่ว่าเป็นวงเราผมมีงานของเพราะว่าอย่างว่าที่ห้องที่ซอยโคงเขาทำงานที่ต้อง
แ
แล้วก็ เพราะว่าอย่างว่าที่ จิตวิทยา จิตวิทยาของการดูหมอลำเนี่ยเวลาไปเบิ่งหมอลำไปมันติด เออเกี่ยวกับยังเบิ่งเหมือนเหมือนขึ้นเนี่ยโค้ชส่งเขาก็ต้องเนี้ยเราจะมีการในงานเราโค้ชส่งเดี๋ยวเราจะญาติเงินพิเศษเนี่ยเราโค้ชส่ง ญาติเงินพิเศษต่อไปบอกว่า มึงต้องบอก สนับสนุนเนี่ยเปิดวงเขาเนี่ยเขาคือผู้สนับสนุนแต่จริงๆเขาต้องบอกนะแต่เขาต้องไปคุ้นเคยไงเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทเราก็จะอาจจะทำค่ายเพลงใหม่เล็กๆเพราะเขาเห็นเราก็ไปคุณคุณวัวเพราะดีเจเขาได้ไปคุณวัวในพื้นที่ในนี้เสร็จต้องได้ไปคุณวัวแล้วเพราะนี่คือมันจะคล้องจองกันหมดเลย อย่าลืมว่าคนเบิร์เนี่ยคุยที่สอนเนี่ย ต้องวันนี้ตาหรอกโอ้เห็นแล้วเข้าเกษตรปุ๋ยเลขเก้าโอ้เห็นแล้วกาแฟสบาย มันต้องไปพร้อมกันปุ๋ยกับกาแฟแค่นั้นแหละแต่ตัวอื่นแค่ตัวรองแต่กาแฟสบายก็คือตรงข้ามกับปุ๋ยแค่นั้น ครับเพราะฉะนั้นแล้วพูดให้ฟังว่าฤดูกาลหน้ามันจะกลายเป็นแบบนี้ ครับหาวงหมอลำซอยกันแล้วนำเสนอผมเนี่ยครับผมจะบรู้ แต่ว่าขั้นมากเพื่อนมีจะไปรับปากเขาว่าจะเอาเพราะว่าถ้าวงเขาบ่มีงานผมก็บอกนะแต่ถ้างานมันเต็มมันเต็ม
ใกล้เลย
เดี๋ยวมันก็
กลับประมาณนั้นนะอาจารย์ครับที่ฝากไว้เรื่องหมอลำครับ
เนี่ยแนะนำตัวมือจ้างไว้เด้อ ยืนอยู่หันเนี่ยเป็นผู้บริหารร่วมบริษัท อันนี้เป็นเมียกันเอง
เออวันนี้มามัน
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง
หัวหน้ามาทำแผน
ทุกอย่าง
การส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัว เนี่ย ไปสร้างอะไรอย่างคนนี้เลย
แต่จะได้ตัวไปสวรรค์อยู่เดิน
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ไปสวรรค์มื้อนั่นน่ะ
ไม่จะเบา อย่าเบาอย่าเบา
เพราะงั้นผมจะบอกว่าอาจารย์ไปเว้ารายการวิทยุได้ดีมากเลยเหมือน
โอ้บอก
ครับ
ครับ เราเราก็อยู่เป็นกันเด้อ
บอกต่อได้
เออบอกต่อได้
บ่ให้บอกว่าเดี๋ยว
เออเออเออ
เอาเป็นว่าถึงใจ
บ่ยากบ่ให้บอก
บ่ให้บอก
มันยากมันยาก
บ่ให้บอก
เอาให้พี่เราเราก็ถึงใจ
โอ้ยบอกถึงใจไหนไปสิ
โอ้ขอบคุณมากครับผมนี่เราแต่
อย่าบอกว่าเดี๋ยวทำไมไอ้เรื่องก่อน
สี่พันเนี่ยสปอร์ตขนาดไหนเก๋เนี่ย
ขนาดบอกซ้ำหน่อยสี่พัน
เออวันนี้
บอกไม่เอาไปเลย
ในราคานี่นี่นี่การ
ใส่ใส่ราคาตัว
เด่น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 นี่นี่
มาเพื่อนพี่สู้ไหวเลยเป็นตะบอกอยู่อยู่ใต้นี่ไหม
เออไว้เดี๋ยว
โอ้ยเนี่ยน้อยเหรอสปอร์ต
บอกเจอสี่พันเนาะพ่อบอกไว้เนาะ
ทางหัวมันหัวบ่ได้ยักบาท
เจ้าได้บาทเดียว
เออ
สามแกนเอาบาทเดียว
นี่ครับบรรยากาศก็สนุกสนานแบบนี้แหละ อืมที่ออฟฟิศ
คนนี้ว่าไม่เดียวไม่ได้
ที่ขอบก็พักตัวเขาอยู่กันแบบนี้
เดี๋ยวต่อเราไปสวรรค์เนาะ
เจ้า
มือมือมือเขาเปิดไฟที่คณะเขาอุตสาหกรรม
เมื่อเนาะจะภาษาแก่ไป
เพื่อเอาหนังเงินเอาคนมาร่วมเทแต่หลายทางเงินของหลายกระเป๋า
ที่สวรรค์มันไป
ทีมมันเป็นกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนะมากกันนะ
คนมาเลย
เดี๋ยวถามถามผู้ไหนคนแล้วว่า
นี่ ใช่ใช่ใช่เชี่ยกาแฟ
ประมาณต้นปลายเดือนหก
ไปวันแรก
กลับมาเรียนกลับมาเรียนพาทีมงานไปเที่ยวยากเลยสิประชุมกันนำ
ยากยากสั่งแต่ซื้อกาแฟอย่างเดียว
เอาไปเอาไป
อันนั้นจะมีอะไรว่าสิไปนั่นน่ะสิ
คุยคุยแต่บอกเนี่ยจะไปซื้อกาแฟยัง
ไปว่าเนาะเนี่ยนะบอก
อะไรเจ้าเดี๋ยวเจ้าได้
ก็ปี้วางเลย
แมนออฟฟิศเจ้าอยู่
ใช่
แต่อยู่บนสวรรค์เขาเป็นขบวน
เนาะ
นี่สีเพื่ออะไร
ไปหน้ามีเจ้าว่าอะไร
โอ้ยเพิ่นได้น่ะคุณก็เพิ่นได้
ธรรมดา
เฮ็ดเองเฮ็ดเองวะ
ผม
เองเองนอนเฝ้าเอง
เห็นเพิ่นก็แม่ก็มันเป็นสร้างเอาอยู่นั่นแหละเออมันเป็นสร้างเลยเออเก่งนี่ว่ะเก่ง
แม่บริโภควันนี้บ่
เป็นยา
เออนี่แหละจังหวะยิ่งผู้ชายในหนักนี่เหมือนกัน
ทุกอย่างก็คือแล้วนะ
อาหารตัวนี้เนี่ย
แต่งเพลงอีกันกูนี่
ผมว่าเลยว่ะ
อาหารกับวันนี้
เออ
โฆษณาได้กี่ดีของมัน
อืม
เฮ็ดแต่ทุกอย่างเนาะ
เป็นทุกอย่างให้เกินนะ
เออที่ว่าอะไร
ใช่มา
<laughs>
มารถมามาแบบตลอด
ไปเลยจบ
เพราะมีทีมงานอยู่นี่แหละ
ส่วนมากเขากิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมียมันยังชอบกินอันนั้น คอยไปตั้งกระเจี๊ยบ
เงินไหนมันไหลเข้ากระเป๋าหลายๆทาง
เอา
มีของทาง
ไหลเขาไหลเขาไปเขา
เดี๋ยวพ่อ
เนี่ยทำงานกับเที่ยวกันด้วยกัน
ชีวิตโผไปเที่ยวมีโผสอน
เปลี่ยนลงเรียนไปสองคนตอนนี้จะสองคน
สองสามสี่ห้าที่สอง
ที่หลังได้
ที่โดน
ที่นี่
โอ้ยแม่นี่มันจะ
วันที่เก่า
นี่นะ
อันนี้คือบริษัทเครือข่ายวันนี้บริษัทแล้ว
มีเอาใจวันนั้นเดินทาง
เอาใจโบราณได้ป่ะใจโบราณได้ป่ะเนี่ย
ผู้เก่าเอา
เมื่อหกเก่าเนี่ย
เออได้โบราณร้ายเนาะวันนี้เนาะ
เจ็ดสิบหกอันนั้น
เออโบราณโบราณได้ป่ะ
นี่เป็นยังตัวนี้
บอกโบนัสตรงนี้ด้วย
เอาเด้อเก็บเก็บ
บอกโบนัสเบอร์เบอร์โบนัสไม่เสียหลาย
กันมาพูดได้หลายกับปันมาทางนี้เด้อ
ฟังเดี๋ยวเพิ่มไปก่อน
นับนับให้เบิ่งหน่อยเด้อ
โอ้ยเราส่งเลย
อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่
เขาได้
อาจารย์เลือกไส้โอ้
ไม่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 
อะไรกันเนาะ
อาจารย์เวียงใส่เนาะหาแสนสามพัน
พ่อว่าคาเบียร์
พ่อยินดีเนาะ พ่อยินดี
ส่งเลยส่งเลย
ใส่กล่องมากล่องมากล่องมากอะไรอะไรไม่เป็นไร
เอาตัวโบนัสโบนัส
ใส่สูตรว้าวใส่สูตรบ่
เออ
โคตรเท่เลยอาจารย์
โอ้ย
แม่กล้องนี้นะหนึ่ง
ตำรวจออกซื้อภาษีกันนะ
หนึ่งสองสาม
ใส่ยืนก่อนให้ผู้สาวเนี่ยครับ
ปั่นใส่ขวดภาษีเนาะ
ใส่ยืดเลยเนี่ย
แซงลูกพี่แซงลูกพี่เลยเหรอ
คนมันเคยบอกใช่ไหมบอกยังอยากจับไม่เลย เนาะอ่ะ ผู้โชคดีคนล่าสุด อ่าเส้นทางนาหน่อยเนาะเออออกมาก็ก็อ่าอาจารย์ย่าเนาะ
ไอ้พวกไอ้พวก
เออ
ไปแล้วสวัสดี
อ่าเส้นมานะ
ประกันก็เนี่ย
ว่า
โอ้โหเพิ่นคือว่า คือว่าอยากนั่งหนักที่เนาะ โอ้หนัก
คนสองพลังนี่สองเมียเลย
เบิ่งบวกก่อนบวกก่อน เท่าไหร่ เท่าไหร่ ว่านี่นี่เท่าไหร่ รวมมึงรวมมึงเอา